นายอภิสิทธิ์ป้องกันนะคะผู้อำนวยการกลุ่มงานคดีแพ่งค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะก็จะมา Live สดถามตอบปัญหาข้อกฎหมายนะคะ อี พี ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด นะคะ พร้อมไหมคะผอ.กบ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับน้องแอดครับ
ค่ะ
เริ่มจากคำถามแรกเลยใช่ไหมครับ
พร้อมเลยนะคะ เอาเลยนะคะเพื่อไม่เสียเวลานะคะเดี๋ยวจะ
ครับได้ครับ มีหลายคำถามไหมครับวันนี้
ใช่ก็ประมาณ ห้าคำถามค่ะผอเตรียมมาพอหอมปากหอมคอไม่รู้จะทันเวลาหรือเปล่านะคะ
อ๋อ ครับ
ยังไงเรามาลองถามคำถามแรกกันก่อนนะคะ ที่ถามกันมาบ่อยๆนะคะ ก็คือสอบถามว่ากรณีบริษัทอะค่ะ ให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาโดยไม่จ่ายค่าล่วงเวลานะคะ
อืม
แต่ให้ลูกจ้างสะสมมันล่วงเวลาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อ่าเอาค่าเอาชั่วโมงการทำงานเนี่ยไปหยุดชดเชยในวันอื่นแทนสะสมนะคะไปหยุดในวันชดเชยวันอื่น
อืม ครับ
แล้วก็
ครับ
อาจจะอาจจะอาหารให้สองมื้อแทนการจ่ายค่าล่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อยากถามว่าการที่นายจ้างปฏิบัติอย่างเงี้ยค่ะ มันถูกต้องหรือไม่อะคะ
ครับ คือให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลา แต่จะให้สะสม อ่า สะสมการไปหยุดในวันอื่น แต่ไม่จ่ายค่าจ้างนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะหรือไม่ก็เป็นค่าอาหาร
จะทำ อ๋อ จะทำได้หรือไม่เนี่ย เราต้องดูในเรื่องของกฎหมายกำหนดไว้ว่าอย่างไรนะครับ ในเรื่องนี้ก็จะกำหนดไว้ตามพรบคุ้มครองแรงงาน พศสองห้าสี่หนึ่ง นะครับเราก็ต้องดูว่าหลักเกณฑ์ในการจ่ายค่าล่วงเวลาเนี่ย
อืม
กฎหมายเขากำหนดไว้ว่าอย่างไรนะครับ เรื่องนี้จะกำหนดไว้อยู่ในมาตราห้านะครับ ในเรื่องของค่าล่วงเวลา
อืม
นะครับ เราก็ต้องดูว่าเขากำหนดไว้ว่าอย่างไร เขากำหนดบอกว่าค่าล่วงเวลาก็คือเงินนะครับ กฎหมายบอกว่าต้องเป็นเงินที่นายจ้างจ่ายให้แก่ลูกจ้าง เป็นการตอบแทนการทำงานล่วงเวลาในวันทำงานนะครับ ซึ่งค่าล่วงเวลาก็บอกแล้วว่าเป็นเงินนะครับ เขียนได้ชัดเจนจากคำนิยามของกฎหมายนะครับ
อืม
อ่า กรณีนี้นายจ้างจะจ่ายค่าล่วงเวลาให้กับลูกจ้างเนี่ยต้องจ่ายเป็นเงินเท่านั้นนะครับ จะจ่ายเป็นสิ่งของหรือสวัสดิการหรือสะสมจำนวนชั่วโมงในการทำงานนะครับ เพื่อ อ่า เป็นวันหยุดทดแทนไม่ได้นะครับ นอกจากค่าล่วงเวลาเนี่ยกฎหมายบอกว่าต้องจ่ายเป็นเงินเท่านั้นนะครับ หลักเกณฑ์ของการจ่ายค่าล่วงเวลาก็แตกต่างกันนะครับ ในกรณีที่ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาในวันทำงานปกตินะครับ กำหนดให้จ่ายไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เท่าเลย
อืม
ของค่าจ้างต่อชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกจ้างทำงานในวันหยุดนะครับ ให้จ่ายค่าล่วงเวลาในวันหยุดไม่น้อยกว่า สาม เท่าต่อค่าจ้างต่อชั่วโมง
อืม
นะครับ ซึ่งกฎหมายกำหนดไว้อยู่ในมาตรา หกสิบเอ็ด และ หกสิบสาม ของพรบคุ้มครองแรงงาน
อืม
นะครับ ส่วนค่าจ้างนะครับจากนิยามของ อ่า มาตรา ห้า นะครับ ซึ่งกำหนดว่าให้จ่ายเป็นเงินนะครับ ให้นายจ้างจ่ายเพื่อตอบแทนการทำงานในเวลาทำงานปกตินะครับ การจัดคำถามคือว่าจัดอาหารให้สองมื้อนะครับ แทนการจ่ายค่าล่วงเวลาได้หรือไม่นะครับ ก็ถือว่าทำไม่ได้นะครับ การจัดอาหารต่างๆเนี่ยเราต้องถือว่าเป็นสวัสดิการที่นายจ้างจัดให้นะครับ
อืม
แม้ว่าในเรื่องของค่าอาหารเนี่ยเมื่อตีราคาแล้วอาจจะสูงกว่าค่าจ้างก็ตาม
อืม
นะครับ เราถือว่าเป็นสวัสดิการที่นายจ้างจัดให้ครับ
อืมค่ะก็สรุปว่าเอ่อการทำงานล่วงเวลานะคะจะสะสมไปเป็นวันหยุดอื่นก็ไม่ได้
ครับ
แล้วก็จะแลกเปลี่ยนเป็นสิ่งของอย่างอื่นเช่นอาหารหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ได้เช่นกันเพราะว่ากฎหมายเรากำหนดไว้ในนิยามของค่าจ้างว่าต้องเป็นเงินเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ต้องลาให้ต้องต้องจ่ายให้ถูกต้องตามการทำงานล่วงเวลาด้วยเท่านั้นเองนะคะ
อืม ครับ ครับผม ใช่ครับ
ค่ะอันนี้ก็ที่ผ่านมาเคยมีฎีกาไหมคะผอฎีกาที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มีมี
ก็ในกรณีดังกล่าวเนี่ยก็เคยมีฎีกานะ ฎีกาที่ อ่า สองหก สองหกห้าหกทับสองห้าหกเจ็ด นะครับ ซึ่งมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่กำหนดไว้ชัดเจนนะครับในเรื่องนี้อะครับ
อื มได้ค่ะเราก็สามารถศึกษาฎีกาที่ผอบอกได้นะคะ
ครับ
เปรียบเทียบกันว่ามันใช่หรือไม่นะคะต่อไปนะคะคำถามเรามาต่อด้วยคำถามต่อไปเลยนะคะผอคำถามต่อไปบอกว่ากรณีที่ลูกจ้างออกบัตร จากหลังจากทำงานนะคะซึ่งปกติตอกบัตรอะเราก็จะกำหนดไว้ว่าเลิกห้าโมงเย็นก็ตอกห้าโมงเย็นหกโมงเย็นก็ตอกหกโมงเย็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แต่กรณีลูกจ้างเอ้ยวันนี้เดี๋ยวฉันนั่งอีกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะตอกล่วงเวลาไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยตอกบัตรออกล่วงเวลาอย่างเงี้ยอยากลูกจ้างก็อยากทราบว่าไอ้การที่เขาอะตอกบัตรออกนอกออกเกินเวลาค่ะล่วงเวลาที่จะต้องออกปกติอย่างเงี้ยนายจ้างต้องจ่ายค่าโอทีอะไรให้เขาไหมคะ
อืม อ๋อ ครับ คำถามก็คือว่า
อืม
ลูกจ้างตอกบัตรหลังจากเลิกงานเกินไปบ้าง
ใช่จะถือเป็นการล่วงเวลาไหมอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ จะถือเป็นการทำงานล่วงเวลาไหม แต่การที่ลูกจ้างตอกบัตรเกินไปนี่ลูกจ้างก็ทำงานใช่ไหมครับ? คือ
อาจจะทำหรือบางคนก็แบบว่าอาจจะแบบเคลียร์ของเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ครับ อ่า ถ้าข้อเท็จจริงอย่างงี้นะครับ เราก็ต้องดูในเรื่อง ทุกครั้งที่ตอบจะไปดูในเรื่องของข้อกฎหมายก่อนว่ากำหนดไว้ว่ายังไงนะครับ ในเรื่อง ค นี้ก็ พรบคุ้มครองแรงงานนะครับ ได้กำหนดในเรื่องของการทำงานล่วงเวลานะครับ หมายถึงการทำงานนอกหรือเกินเวลาทำงานปกตินะครับ หรือเกินชั่วโมงการทำงานในแต่ละวันที่นายจ้างลูกจ้างตกลงกันนะครับ ซึ่งกำหนดไว้ในมาตรา ยี่สิบสาม นะครับ ในกรณีทำงานหรือวันหยุด
อืม
ในกรณี ในวันทำงานหรือในวันหยุดแล้วแต่กรณีนะครับ และใน มาตรา ยี่สิบสี่ วรรคหนึ่งของพรบคุ้มครองแรงงานระบุไว้ว่าห้ามมิให้นายจ้างให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาในวันทำงานนะครับ เว้นแต่นะครับได้รับความยินยอมจากลูกจ้างก่อนเป็นคราวๆไปนะครับ ซึ่งจากบัญญัติต่างๆของกฎหมายที่กล่าวมาเนี่ยการทำงานล่วงเวลาเนี่ยจึงต้องเป็นกรณีที่เป็นความประสงค์ของนายจ้างที่จะให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลานะครับนายจ้างต้องให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลา และลูกจ้างต้องให้ความยินยอมในการทำงานล่วงเวลาก่อนเป็นคราวๆไป
อืม
นะครับ ต้องมีคำเสนอคำสนองตรงกันนะครับ
อืม
จะต้องเป็นการทำงานนอกหรือเกินเวลาทำงานปกตินะครับ หรือเกินชั่วโมงการทำงานในแต่ละวันที่นายจ้างลูกจ้างตกลงกันนะครับ เมื่อนายจ้างประสงค์ให้ให้มีการทำงานล่วงเวลาในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับ นายจ้างจะต้องตกลงกับลูกจ้างให้ชัดเจน
อืม
นะครับ ว่ามีสาระสำคัญคือให้ลูกจ้างเนี่ยกำหนดช่วงเวลาทำงานเริ่มต้นและเวลาสิ้นสุดให้ชัดเจนนะครับ หลังจากนั้นนายจ้างจะออกคำสั่งหรือเป็นที่เข้าใจโดยปริยายว่ามีคำสั่งให้ลูกจ้างทำงานต้องทำให้งานให้เสร็จนะถึงจะกลับบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะอนุมานได้ว่าเป็นการทำงานล่วงเวลานะครับ
อืม
ถ้าข้อเท็จจริงปรากฏว่าการทำงานของลูกจ้างในแต่ละวันเนี่ยอาจบันทึกเวลาเข้าทำงานก่อนเวลาทำงานหรือออกจากงานเลยไปบ้างนะครับ อย่างเงี้ยกรณีแบบนี้เนี่ยจึงไม่อาจจะถือเป็นการทำงานล่วงเวลาได้นะครับ
อืม
แต่ต้องดูข้อเท็จจริงเป็นกรณีไป
อืม
นะครับ ถ้าข้อเท็จจริงปรากฏว่านายจ้างมีการมอบหมายให้ลูกจ้างทำงานก่อนเริ่มงานนะครับ และลูกจ้างต้องทำงานนั้นให้เสร็จนะครับ โดยการทำงานนั้นต้องล่วงเลยเวลาทำงานปกติไปพอสมควรแล้วนะครับ กรณีเนี้ยโดยที่นายจ้างก็ยอมรับการทำงานของลูกจ้างนั้นนะครับ กรณีนี้ก็เป็นการมอบหมายลูกจ้างทำงานนอกหรือเกินเวลาทำงานปกติได้นะครับ อันเป็นการตกลงระหว่างนายจ้างลูกจ้าง ลูกจ้างก็มีสิทธิ์ได้รับค่าล่วงเวลาได้เช่นกัน
อืม
นะครับ ต้องดูข้อเท็จจริงเป็นกรณีไปครับ
ก็คือเราก็สามารถสรุปได้ว่าถ้าเป็นกรณีที่นายจ้างสั่งหรือพูดว่าต้องทำให้เสร็จนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคำสั่งมาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเอ่อบอกกล่าวชัดแจ้งให้ลูกจ้างอะทำงานว่าวันนี้ทำช้าหน่อยนะทำต่อไปอีกนิดนึงได้ไหมแล้วลูกจ้างก็โอเคเงี้ยก็ถือว่าเป็นการทำงานล่วงเวลาถูกต้องไหมคะแต่ถ้ากรณีที่แบบว่านายจ้างไม่ได้สั่งเลยซึ่งเราเลิกห้าโมงเย็นเป็นปกติแล้วแต่วันนี้อ่ะเดี๋ยวเก็บตรงนี้นิดดูความเรียบร้อยตรงนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เราทำเองเนี่ยกรณีนี้ก็จะไม่เข้าถูกต้องไหมคะผอ
ครับ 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 ครับถูกต้องครับ ครับ ถูกต้องครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วอันเนี้ยค่ะมีฎีกาที่เกี่ยวข้องอะไรที่สามารถไปสืบค้นได้มั่งไหมคะ
เอ่อ มีฎีกาในเรื่องของเป็นกรณีที่ อ่า ลูกจ้างทำงานนะครับแล้วก็นายจ้างก็รับทราบการทำงานของลูกจ้างนะครับ
อืม อืม
อย่างเงี้ยศาลตีว่ามันเป็นการให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลา
อืม
นะครับ ก็เคยมีคำพิพากษาศาลฎีกา อ่า ที่ เก้าศูนย์หนึ่งห้าทับสองห้าสี่เก้า นะครับ ได้พิจารณาพิพากษาไว้ทำนองดังกล่าวข้างต้นนะครับ
อืมก็คือมีการสั่งให้ลูกจ้างทำแล้วนั่นเองนะคะ
ครับ
ได้ความรู้เยอะเลยค่ะผอ
อืม
ค่ะมีคำถามอีกหนึ่งคำถามนะคะก็ถามมาว่า งานนะคะที่มีลักษณะต้องออกไปทำงานข้างนอก สถานที่โดยลักษณะสภาพของงานนะไม่สามารถกำหนดระยะเวลาแน่นอนได้เช่น เขาเรียกอะไรนะอาชีพเคลมประกัน
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะอ่าอย่างเงี้ยเขาถามว่า
อืม
ลูกจ้างในลักษณะนี้ที่ทำงานไม่เป็นเวลาอย่างเงี้ยค่ะผอ
อืม ครับ
เมื่อไปทำงานแบบมันอาจจะมีการแบบทำแล้ว ล่วงเลยเวลาการทำงานปกติของเขาไปเงี้ยเขาสามารถที่จะได้รับค่าล่วงเวลาหรือไม่อะค่ะ
ครับ ค่าล่วงเวลาในการทำงาน หนึ่งจุดห้า เท่าใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะว่าลูกจ้างต้องไปทำงานนอกสถานที่
ค่ะ ใช่วิ่งเคลมประกันอะไรเงี้ย
นะครับ อืม ซึ่งเรื่องนี้ก็มีกำหนดไว้เช่นกันนะครับ ตามพรบคุ้มครองแรงงานนะครับ พศสองห้าสี่หนึ่ง เนี่ย อยู่ในมาตรา หกสิบห้า นะครับ วงเล็บ เจ็ด นะครับ ได้กำหนดให้ลูกจ้างเนี่ยทำลูกจ้างให้กำหนดให้ลูกจ้างที่ทำงานซึ่งลักษณะหรือสภาพของงานเนี่ยต้อง ไปทำนอกสถานที่นะครับ โดยลักษณะหรือสภาพของงานเนี่ยไม่อาจที่จะกำหนดเวลาทำงานได้แน่นอนนะครับ อ่า โดยไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าล่วงเวลานะครับ งานลักษณะนี้ แต่มีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทน อ่า
อืม
หนึ่งเท่าของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมง อ่า ในวันทำงานนะครับ
อืม
ลูกจ้างจะได้ค่าตอบแทน หนึ่งเท่าต่อชั่วโมงนะครับ
อืม
เว้นเสียแต่นะครับ กรณีนี้เป็นกรณีที่นายจ้างตกลงจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างเป็นค่าล่วงเวลาก็สามารถที่จะทำได้
อืม
นะครับ ถือว่าลูกจ้าง อ่า ได้สิทธิมากกว่าที่กฎหมายกำหนด อ่า นะครับ
อืม
ครับ ลักษณะงานที่อะไรบ้างที่ไม่ได้อาจ อาจกำหนดให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลานะครับ เช่น อ่า งานต้องตรวจสอบอุบัติเหตุนะครับ หรือว่าการที่ รถเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เขาต้องมีการเคลมประกันเนี่ยไปดูสถานที่เกิดเหตุงานลักษณะนี้ไม่สามารถที่กำหนดการทำงานล่วงเวลาได้
อืม อืม
นะครับ หรือ อ่า เมื่อเกิดเหตุหรือ อ่า งานที่ต้องไปติดต่อดำเนินคดีตำรวจอะไรเช่นนี้ ลงบันทึกประจำวันอะไรเงี้ย ซึ่งไม่อาจกำหนดลักษณะการทำงานล่วงเวลาได้
อืมก็ส่วนมากก็จะเป็นอาชีพเคลมอะนะคะพอที่แบบพอเกิดก็รอ
ครับ
standby ว่างั้นเถอะปกติก็รอ
ครับ
standby ใช่ไหมคะพอเกิดอุบัติเหตุก็ต้องวิ่งไปดูสถานที่เกิดเหตุประสานตำรวจอย่างเงี้ยซึ่งแต่ละคดีมันอาจจะ
ครับ
ยืดยาวเป็นระยะเวลาที่ยาวนานเพราะว่าอุบัติเหตุแต่ละอันก็ เราประเมินไม่ได้ว่าคดีเล็กคดีใหญ่อย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็เลยเวลาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็จะได้เขาจะไม่ได้ค่าล่วงเวลานั่นเองแต่เขาจะได้ค่าตอบแทนหนึ่งเท่า
ครับ ครับ อ่า หนึ่งเท่าต่อชั่วโมง
นั่น ใช่ค่ะอันนี้มีฎีกาอะไรที่เกี่ยวข้องไหมคะกรณีลักษณะแบบนี้
ใช่ครับ ก็ เคยมีฎีกาเหมือนกันนะฮะ อ่า เราก็ค้นหาฎีกามาในเป็นฎีกาที่ หนึ่งสามเก้าห้าทับปีสี่แปด นะฮะได้พิจารณาวินิจฉัยทำนองเดียวกันนี้ครับ
อืม
ที่กล่าวมาข้างต้น
ได้ค่ะฉะนั้นก็สามารถไปค้นหาฎีกาหนึ่งสามเก้าห้าทับสองห้าสี่แปดเพื่อศึกษาเพิ่มเติมในข้อเท็จจริงนี้อีกทางหนึ่งก็ได้นะคะ
ครับ
ค่ะ เวลาเร็วมากเลยค่ะผอ
มี มีมีมีคำถามอีกไหมครับ
มีค่ะแต่เวลาเร็วมากเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวลองสักสองสองสามคำถามนะคะ
ครับ
คำถามต่อไปนะคะก็คือเราก็ยังไม่พ้นเรื่องการคำนวณเวลาล่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถามมามาว่าบริกรณีที่บริษัทอะค่ะใช้วิธีการคำนวณการทำงานล่วงเวลาแล้วคำนวณไปคำนวณมาเนี่ยค่ะมันมีเศษห้าสิบสตางค์
ครับ
เขาบอกว่าถ้ามีเศษไม่ถึงห้าสิบสตางค์เนี่ยจะตัดทิ้งได้ไหมตามหลักคณิตศาสตร์นะคะผอหรือถ้าเกินห้าสิบสตางค์อ่ะปัดขึ้นได้ไหมเพราะว่าวิชาคณิตศาสตร์ที่เราเคยผ่านมามันจะปัดขึ้นปัดลงใช่ไหมคะเขาเลยบอกว่าเอาหลักเกณฑ์ทางคณิตศาสตร์เนี่ยมาใช้กับหลักเกณฑ์ในการคำนวณค่าล่วงเวลาในกรณีมีเศษอย่างเงี้ยได้หรือไม่อย่างไรคะ
ครับ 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 นะครับ เรื่องนี้มีสองคำถามนะครับ ในเรื่องของการคำนวณค่าล่วงเวลานะครับ ถ้ามีเศษสตางค์ไม่ถึง ห้าสิบ จะปัดไม่ปัดลงไม่คิดเลย
ปัดลง ใช่
แล้วก็ถ้าเกิน ห้าสิบ จะปัดเป็น หนึ่ง บาทได้ไหมนะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูในเรื่องของพรบคุ้มครองแรงงานเนี่ย ลองไปเปิดดูนะ พี่ก็ไปเปิดดู จะไม่มีกำหนดไว้ในเรื่องของ อ่า
ปัดขึ้นปัดลง
ปัดขึ้นปัดลงในเรื่องของพรบคุ้มครองแรงงานไม่ได้กำหนดในเรื่องการ การคำนวณไว้นะครับ ไม่เหมือนกับกฎหมายอื่นของประกันสังคมหรือภาษีอากรนะครับ
อืม
ไม่ได้กำหนดไว้ ซึ่งเราก็ต้องมาพิจารณาต่อไปว่าในเรื่องของการคำนวณค่าจ้างต่อชั่วโมงเนี่ย ซึ่งกำหนดไว้ในมาตรา หกสิบแปด พรบคุ้มครองแรงงานเนี่ย เขาได้กำหนดวิธีการคำนวณค่าจ้างต่อชั่วโมงนะครับ เพื่อเป็นฐานในการคิดค่าล่วงเวลาไว้อะนะครับ ซึ่งก็ต้องเอานำเงินค่าจ้างรายเดือนนะครับมา
อืม
หารด้วยผลคูณของ สามสิบ นะครับ มัน แล้วก็จำนวนชั่วโมงที่ลูกจ้างทำได้นะครับ มันจะมีค่าจ้างต่อชั่วโมง
อืม
นะครับ ในกรณีที่ถ้าเกิด อ่า เศษของห้า อ่า พูดง่ายๆคือเศษของ ห้าสิบ สตางค์เนี่ย ถ้า ถ้าเกินไปเนี่ย อ่า เราจะปัดลงได้ไหม อย่างเงี้ยมันทำไม่ได้นะครับ
อืม
มันขัดต่อความสงบเรียบร้อย มันจะขัดต่อสิทธิ์ของลูกจ้างที่เขาจะได้รับค่าล่วงเวลา
อืม
น้อยลง แต่ถ้าเกิดว่าเศษไม่ถึง ห้าสิบ สตางค์นะครับ แต่เราปัดไป หนึ่ง บาทเนี่ย ทำได้นะครับถือว่าเป็นประโยชน์เป็นคุณต่อลูกจ้างนะครับ
อืม อืมค่ะก็สรุปว่าการที่บริษัทบริษัทใช้วิธีการคำนวณอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็อันดับแรกเลยถ้าจะยึดกฎหมายก็คือต้องเอาตามความเป็นจริงถูกต้องไหมคะผอค่ะ
ตามเอา เอาความเป็นจริงครับเพราะมันจะกระทบต่อการทำ
แต่
อ่า ค่าล่วงเวลาของลูกจ้าง
ค่าลงเวลาของจ้างใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าบริษัทใจดี
ครับ ครับ
เห็นว่าเป็นเศษสตางค์จ่ายลำบากจะปัดขึ้นอย่างนี้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นคุณถูกต้องไหมคะผอค่ะอันนี้มันเหมือนไม่ค่อยเห็นแนวฎีกาเลยใช่ไหมคะผอมีไหมคะแนวฎีกาหรือมี
ครับ ครับ เราก็มองดูว่าแนวฎีกานี่เราก็ยังไม่เคยเห็น
อืม
นะครับ แต่เราก็มีกองนิติการเคยตอบข้อหารือ
อ๋อ
นะครับไปในเรื่องนี้นะครับว่าในกรณีที่ อ่า เศษไม่ถึง ห้าสิบ สตางค์ก็สามารถที่จะตัดขึ้นได้
อืมค่ะก็ฉะนั้นเราก็สามารถที่จะไปค้นหา ข้อหารือของกองนิติการกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานของเราได้นะคะวิธีการค้นหาไม่ยากเลยค่ะเข้าไปในเว็บไซต์กองนิติการนะคะแล้วก็ไปตรงข้อหารือ
ครับ
แล้วก็ search
รู้สึกว่าจะเป็นข้อหารือปี
ขึ้น
สองห้าหกหก
อ่าสองห้าหกหกนะคะ
ครับ ครับ
ตามหนังสือที่ที่เห็นมาก็คือตามหนังสือที่ ศูนย์ห้าศูนย์ห้าทับศูนย์หนึ่งสามแปดสี่ ลงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกหกนั่นเองนะคะล่าสุดเลยไม่ไม่นานสามารถสืบค้นได้นะคะ
อ๋อ ครับ ครับ
อันนี้ค่ะ เวลาไวมากเลยค่ะผอจะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวขออีกสักคำถามหนึ่งนะคะ
มีไหมครับ? ครับ
คำถามเพราะไหนๆก็ขอกันมาแล้วนะคะคำถามสุดท้ายนะคะก็คือถามว่าถ้าลูกจ้างอะค่ะทำข้อตกลงสละสิทธิเรียกร้องค่าล่วงเวลาภายหลังจากออกจากงานแล้วนะคะก็คือออกจากงานแล้วบอกว่าฉันไม่เอาแล้วค่าล่วงเวลาอย่างเงี้ยนะคะแล้วพอไปถึงบ้าน
ครับ ครับ
คิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยเดือนนี้ฉันทำค่าล่วงเวลาไว้เยอะด้วยสิแล้วจะมาเปลี่ยนใจมาบอกว่าอ่าทำไงดีอะเปลี่ยนใจไปฟ้องดีกว่าฟ้องเพื่อเรียกค่าล่วงเวลาที่ตัวเองได้ทำไว้อย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ
อย่างเงี้ยสามารถทำได้ไหมคะสละสิทธิ์แล้วเราก็จะไปฟ้องเรียกทีหลังเนี่ยค่ะ
ทำได้ ทำได้หรือไม่? อืม น่าคิดเหมือนกันเนาะ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับในเรื่องของค่าล่วงเวลา
ใช่
ลูกจ้างทำงาน ค ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาแล้ว มีสิทธิ์ได้รับค่าล่วงเวลาแล้วนะครับ
ใช่
แล้วออกจากงานแต่สละสิทธิ์
สละสิทธิ์ใช่ลืมคำนวณลืมคำนวณค่ะผอว่าได้เท่าไหร่ใช่
นะ สละสิทธิ์แล้ว ก็เลย อ่า อ่า ต่อมาเกิดเปลี่ยนใจจะฟ้องร้องเรียกค่าล่วงเวลาที่ตัวเองสละสิทธิ์ไปแล้ว หลังจากที่ออกจากงานได้หรือไม่อะนะครับ
ใช่ ใช่
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ อ่า แม้ว่าสิทธิเรียกร้องในเรื่องของค่าล่วงเวลานะครับ ที่กำหนดไว้ตามพรบคุ้มครองแรงงานเนี่ย ถือเป็นกฎหมายอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะครับ แต่หากนายจ้างลูกจ้างเนี่ยได้ทำ จากคำถามนี้ได้ทำบันทึกข้อตกลงนะครับ สละสิทธิเรียกร้องต่างๆนะครับ อันถือว่าเป็นการระงับข้อพิพาทที่มีขึ้นในอนาคตนะครับซึ่งการตกลงดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นลูกจ้างออกจากงานหรือยัง
อืม
ออกแล้วใช่ไหม
ออกแล้วค่ะ
เกิดขึ้นหลังจากที่ลูกจ้างออกจากงานแล้วนะครับ พ้นจากการเป็นลูกจ้างนะครับ ลูกจ้างย่อมมี อ่า อิสระนะครับ ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของนายจ้างแล้วนะครับ บันทึกข้อตกลงดังกล่าวเนี่ย จึงถือว่าเป็นข้อตกลงหรือสัญญาประนีประนอมยอมความตามประมวลกฎหมายแพ่งนะครับ มาตรา แปดห้าศูนย์ นะครับซึ่งถือว่าข้อตกลงนั้นนะครับ
อืม
ไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะครับ อ่า ไม่เป็นโมฆะนะครับ การสละสิทธิเรียกร้องเงินนะครับ
อืม
อ่า ย่อมระงับสิ้นไปนะครับ ลูกจ้างจึง อ่า ไม่มีสิทธิเรียกร้องค่าล่วงเวลาที่สละไปแล้ว
อืม
อ่านะครับ แต่ แต่หากเป็นการสละสิทธิ์ใดๆระหว่างที่ความเป็นนายจ้างลูกจ้างยังมีอยู่นะครับ แต่ ยอมสละสิทธิ์ไม่รับเงิน ยอมรับเงินต่ำกว่าค่าจ้างขั้นต่ำ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลูกจ้างอาจ อ่า ไม่มีอิสระแท้จริงนะครับ ถือว่าหรือก่อนทำงานเนี่ยมีการบอกว่าขอรับเงินค่าจ้างต่ำกว่าค่าจ้างขั้นต่ำ
อืม
อย่างเงี้ย ข้อตกลงอันเนี้ย อ่า ไม่มีผลบังคับเป็นกฎหมายนะครับ ถือว่าข้อตกลงอันเนี้ยใช้บังคับไม่ได้
อืม เป็นโมฆะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อก็สรุปได้ว่าเราต้องพิจารณาข้อเท็จจริงดีๆใช่ไหมคะผอว่าอันดับแรกเขาสละสิทธิ์ตอนไหน
ครับ
ใช่ไหมคะถ้าสรุปว่าถ้าเขาสละสิทธิ์หลังจากเป็นลูกจ้างแล้วเนี่ยก็คือว่าลาออกวันนี้แล้วก็มาทำข้อตกลงหลังที่ลาออกแล้วว่าฉันไม่เอาแล้วนะค่าล่วงเวลาอย่างเงี้ย
ครับ
กรณีก็
ดำเนินการได้
เป็นไปตามนั้นใช่ไหมคะเป็นไปตามข้อตกลงเพราะว่าถือว่าไม่เป็นลูกจ้างแล้วมีอิสระในทางความคิดทุกอย่าง
ใช่ครับ ใช่ ถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเกิดในขณะที่เป็นลูกจ้างนายจ้างบอกว่าต้องเขียนสละสิทธิ์ก่อนทำข้อตกลงสละสิทธิ์ก่อนแล้วค่อยค่อยลาออกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ย
อืม
ย่อมไม่ผูกพันผมเข้าใจถูกต้องไหมคะเพราะว่ายังเป็นสถานะยังเป็นลูกจ้างอยู่ซึ่งสิทธิ์อาจจะด้อยกว่าหรือว่าอาจจะแบบไม่มีสิทธิ์หรืออาจจะถูกบังคับอะไรอย่างนี้ก็ได้ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ ครับใช่ครับ
อืมฉะนั้นก็คิดดีๆก่อนสละสิทธิ์นะคะ
อืม
<laughs> ว่าอยู่ในขั้นตอนไหนนะคะอ๋อคำถามก็มีอีกเยอะเลยนะคะผอแต่ว่าเดี๋ยวเราจะรวบรวมคำถามเนี้ยเอาไว้ตอบในคราวถัดไปนะคะซึ่งวันนี้เราก็หมดเวลาในการ
ครับ
Live สดของเราแล้วอะค่ะผอเวลาน้อยเนาะ
ครับ
<laughs> ค่ะแต่ว่าท่านใดถ้าเกิดสนใจหรือว่าติดตามชมเรานะคะก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะพวกเราก็จะเอาความรู้หรือปัญหาที่ท่านอยากรู้เนี่ยค่ะมาตอบให้เพื่อให้ตรงกับจุดประสงค์ของท่านให้มากที่สุดนะคะ
อืม ครับ
วันนี้ก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ